โรงเรียนเอกชนนอกระบบ ภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันโรงเรียนเอกชนนอกระบบแบ่งออกเป็น 7 ประเภท มีจำนวนมากกว่า 7,000 โรง โรงเรียนเหล่านี้ มีครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญด้วยประสบการณ์ความเป็นมืออาชีพมากกว่า 35,000 คน สามารถพัฒนาคน สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างเศรษฐกิจของชาติได้ ด้วยผู้สำเร็จการศึกษาในแต่ละปีมากกว่า 1 ล้านคนทั่วประเทศ หลักสูตรในสาขาอาชีพต่างๆ เช่น บริการนวดแผนไทย สปา การดูแลผู้สูงอายุ การดูแลเด็กเล็ก ระบบการขนส่งสินค้า โลจิสติกส์ พาณิชย์นาวี การบริการบนเรือสำราญ และการโรงแรม ธุรกิจการบิน สอนขับรถยนต์ การบังคับโดรน พ่อครัวแม่ครัวในร้านอาหาร เชฟระดับแนวหน้าของเมืองไทย การทำอาหารไทยและอาหารนานาชาติ การผสมเครื่องดื่ม บาริสต้า คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัล กราฟิกดีไซน์ การออกแบบอัญมณีและเครื่องประดับ นักกีฬามืออาชีพ มวยไทย กอล์ฟ ขี่ม้า แบดมินตัน ศิลปะการแสดง ดนตรีไทย ดนตรีสากล นักร้องระดับแนวหน้า การสร้างสรรค์งานผ่านสตาร์ทอัพ แฟชั่นดีไซน์ไทย ตัดผม เสริมสวย การตัดแต่งขนสุนัข ภาษาสำหรับอาชีพเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ และอาชีพอื่นๆอีกมากมาย
หนูชื่อนางสาวพรทิพย์ วงศ์อัครกุล อายุ 34 ปี วุฒิการศึกษาระดับชั้นม.6 เข้าเรียนหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้ดูแลผู้สูงอายุในภาวะพึ่งพิง 930 ชั่วโมง ระยะเวลาเรียน 6 เดือน คือชอบอาชีพทางด้านสุขภาพและอยากดูแลผู้สูงอายุ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นครราชสีมา ตำแหน่งงานหัวหน้างานเฝ้าไข้ผู้สูงอายุและคนไข้ติดเตียง รายได้ที่ได้รับต่อเดือน 45,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับ ผมคมสันเที่ยงตรง หรือช่างบอยครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีสารสนเทศ อดีตเคยทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งประมาณสัก 20 ปี ในระหว่างทำงานก็ได้มีโอกาสไปเรียนตัดผมชายที่โรงเรียนสอนตัดผมอาจารย์พรชัย ที่ไปเรียนก็เพราะว่าต้องการหารายได้เสริมในระหว่างที่ทำงาน ปัจจุบันนี้ผมลาออกแล้วครับ กลับมาอยู่บ้านเพื่อดูแลพ่อแม่ แล้วก็ได้เปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเอง รายได้ต่อเดือนประมาณสักเดือนละ 30,000 บาท ก็พอที่จะดูแลครอบครัวและดูแลตัวเองได้อย่างมั่นคง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปุณภา ได้เข้าเรียนหลักสูตรวิชาการตัดแต่งขนสุนัขขั้นพื้นฐานเพื่อการประกอบวิชาชีพ 360 ชั่วโมง ในปี 2549 จากโรงเรียนสอนศิลปะการตัดแต่งขนสุนัขสตาร์วูด ความตั้งใจคือ ดิฉันต้องการมีความรู้ที่เป็นมาตรฐานในการตัดแต่งขนสุนัขเกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆ โดยในปัจจุบันดิฉันเป็นเจ้าของกิจการ ร้านอาบน้ำตัดแต่งขนสุนัขและจำหน่ายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงย่านถนนจันทร์ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีรายได้ที่มาก ค่อนข้างมั่นคง และสามารถดูแลครอบครัวได้
สวัสดีค่ะ โรงเรียน ITM นวดไทยโบราณจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบทุนการศึกษาเพื่อศึกษาวิชาชีพด้านการนวดไทยและการนวดเท้าเพื่อสุขภาพ เด็กด้อยโอกาส จากสถานสงเคราะห์เด็กบ้านอากาเป้จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวคณิษฐามีใจรักอายุ 19 ปี จบปวช จากวิทยาอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ พาณิชยกรรมสาขาการบัญชี
นี่คือผลงานที่เป็นผลผลิตทางการศึกษา เพื่อยกระดับทักษะสมรรถนะของผู้เรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนนอกระบบ ผู้เรียนเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ ดูแลครอบครัวนำความรู้ไปทำอาชีพหลัก อาชีพเสริม หรือแม้แต่ในสาขาอาชีพที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สามารถเติมเต็มทุกความต้องการในทุกช่วงวัย เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต และทำให้ผู้เรียนมีงานทำ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชาติ การศึกษาตลอดชีวิต สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สร้างความมั่นคงของชีวิต จบแล้วมีงานทำ